สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะ คลิปนี้จะมาสรุป7เซียนดังบวก เลขเด่นประจำวันที่ FC รอคอยเนาะเพราะว่าหลักหน่วยและหลักสิบเข้าไปตามเป้าหมายพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปตามเป้าหมาย เข้าไปที่1หลักสิบเนาะค่ะ แล้วหลักหน่วยเข้าไปที่6มาถูกต้องตามประเพณีมีผู้ใดใดผู้ใดตามบ่เข้าไป16ตรงๆล่างเนาะค่ะเนาะเน้นล่างกันบน เข้าเต็มเต็มหลักหน่วยมาเดินอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องอ่ะอย่าละสายตามือนี้ยาวๆไปน้ำกันยาวๆไปน้ำกัน ถ้าผู้ใดได้ผู้ใดตามคอมเมนต์มาเด้อเพราะว่ามี FC ที่เก่งเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นนั่นตามเลขเด่นประจำวันแล้วเพิ่นหมานเพิ่นปังเนาะบางครั้งบางคราวเข้าฮอด3ตัวพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะสำหรับ FC ใหม่ให้เบิ่งจักหน่อยเนาะงวดที่ผ่านมาเข้าไปแต่หลักสิบหลักสิบเข้าไปที่3เนาะค่ะเนาะหน่วยเอ้ละไอ้ศูนย์นี่มาหลักหน่วยแย่งหลักหน่วยหลักหน่วยบ่มางวดก่อนหน้านั้นเนาะแล้วงวดก่อนหน้านั้นมาตามประเภทนี้คือกันพ่อแม่พี่น้องโอ้บ่ตามประเภทนี้เข้าตัวกลับเนาะเข้าตัวกลับแต่เข้าเยอะมากเหมือนกันแล้วงวดนี้เข้าไปตามเป้าหมายวางเป้าไว้ว่าหลักสิบหลักหน่วยมาจริงๆหลักสิบหลักหน่วยสำหรับ FC ใหม่เนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็มาตามเป้าหมายวางเป้าหมายไว้9เป็นหลักสิบ6หลักหน่วยมาอีหลีพ่อแม่พี่น้อง96เน้นล่างเด้อมาอีหลีเข่าล่างเอามื้อนี้มาจับตามองจับตามองไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้องค่ะว่าจะเข่าบนหรือเข่าล่างแล้วงวดนี้มาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง84เข้าละเข้าบนเด้อค่ะเด้อบ่ได้เข้าล่างเนาะแต่3ตัวมาเด้อนี่คันลักหน่วยมาปุ๊บเด้งขึ้นเป็นหลักรวยลอยทันทีมา3ตัว3ตัวตรงๆพุ่นเด้อนี่คันเอาเป็นหลักหน่วยมานี่หลักหน่วยนี่พยายามให้เป็นหลักร้อยนำพ่อแม่พี่น้องเอาไปใส่เป็นหลักร้อยเนาะอ่ะงามงามในหูงามในตาฟังด้วยหูกับพ่อพิงคันว่าเข้าคันว่าปังคันบ่เข้าบ่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องค่ะคันบ่เข้าบ่ปังกราบขอโทษขออภัย เพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่าและหลุดเนาะค่ะเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาเงาๆไปน้ำกันเลยบัดนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ยับมาบัดนี้ ยับมายับมาเดี๋ยวเด้อมาดามเช็คอันนี้จากเป็ดก่อน อ่ะขยับเข้ามาถ้าผู้ใดจะตามต่อ7เซียนดังให้มาจะมีของใครเป็นจังใดมั่งเนาะเพราะว่าของซองสุวรรณเข้าไปแต่ตัววิ่งตัวรุ่นให้62ออก61ให้60ออก61เนาะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ลงคลิปประชันกับเลข เด่นประจำวันแล้วล่ะเพราะว่างวดก่อนของเขา มา33เนาะค่ะเนาะ ยาวๆไปน้ำกันบาดนี้บ่ให้เบิ่งประวัติหลายดอกพ่อแม่พี่น้อง จะได้เห็นกันทุกคนเลยเนาะค่ะชอบของผู้ใดล่อจิ้มของผู้นั้นเด้อค่ะเด้อ ชอบของใครรอจิ้มของคนนั้นเนาะ ขยับให้ดีๆก่อนพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ซองสุวรรณซองสุวรรณให้มา รวดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง คืนนี้5กับ7 2ตัว4หาง51 53 71 73เบิ้ลก็จะเป็น55 77 3ตัว3หาง5 7 1 5 7 3 5 5 7 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่53 73 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว5 7 3แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มกันยังบ่หลุดคือกันพ่อแม่พี่น้องค่ะของเซียนหนุ่มก็เข้าไปที่6เนาะ6มาทั้งบนและล่างแต่ว่าของเพิ่นยัง เอาใจแฟนคลับทางอุบลเด้นี่50ตรงๆพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้องเป็นได้สายอุบล เข้าไปเบิ่งเพิ่นไปอยู่ในช่องของเพิ่น ทางช่องของเซียนหนุ่มเพิ่นเปิดช่องแล้วเด้อแต่ว่ายังสิบ่ทันได้ดูเดือดปานใดพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ายังขี้อายอยู่ฟังข่าวนี่ให้ภรรยาเป็นผู้เว้าเด้ ให้ภรรยาเป็นผู้เว้าเสียงภรรยาเพิ่นเด้ เซียนหนุ่มนี่ยังบ่ทันได้กล้าเว้าอยู่เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์ให้จักมื้ออยู่ว่าเป็นจังไดมาจังไดเนาะ เดี๋ยวสิจัดให้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิได้ฟังเสียงเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ของเพิ่นเข้าไปที่50เอาไฟดับแล้วบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดีนะไฟโทรศัพท์ยังอยู่ อ่ะมาแล้วไว้อย่าตกดูเลยเด้ออินเทอร์เน็ตสิบ่มีเด้อนี่แนวนี้ เป็นน้ำเจ้าเว้าโดนแล้วมาดามติ อ่ะพ่อแม่พี่น้องตามต่อสันไว้ๆเฮาไฟสิดับก่อน สิอินเทอร์เน็ตสิบ่มาสิค้างเธอเลออยู่บ่ไหวได้เนาะให้เฮาเนาะอ่ะใครจะตามของเซียนหนุ่มแคปหน้าจอ เซียนหนุ่มให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง คืนนี้6กับ7 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี61 โอ้ 61 คือเอามาตอนนี้เนาะ คือว่าเอามาตอนวังหันเนาะ เซียนหนุ่มเนาะ บ่รู้นี่แหละมาดามติ 61 62 71 72 เบิ้ลจะเป็น 66 77 3 ตัว 3 หาง 667 671 672 2 ตัวเน้นไปที่ 71 61 3 ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 671 เด้อค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มขอให้ปังๆเด้อเซียนหนุ่มเด้อมื้อนี้เนาะ จะได้เห็นกันในช่องใหม่ของเซียนหนุ่มว่าเป็นจังใด เปิดช่องใหม่ละขอให้ปังเด้อมื้อนี้เด้อ ขอให้เข้าขอให้ปังแตก 3 ตัวยกช่องไปเลยนะ เขียนคำว่าเซียนหนุ่มก็สิเห็นของเพิ่นดอกพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดอยากเข้าไปติดตามเนาะ ล็อกกี้พารวยกะบ่หลุดเด้อค่ะเด้อ ยังมาให้เห็น 6 ยังมาให้เห็นสายวิ่งสายรูดห้ามพลาด 6 มาทั้งบนทั้งล่าง 6 มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ของล็อกกิ๊กพารวยมื้อนี้ถ้าผู้ใดจะตามล็อกกิ๊กพารวยเอาเตรียมตัวแคปหน้าจอ ล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 7 กับ 8 2 ตัว 4 หาง 78 79 89 80 เบิ้ลก็จะเป็น 77 88 3 ตัว 3 หาง 787 789 780 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 78 89 3 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 787 789 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะ ของเลขลับนางฟ้าต้องกราบขอโทษขออภัยบ่ผ่าน มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่บ่เบิ่งประวัติละพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันสิหลายนาทีเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ อันลับนางฟ้าเนาะ เพราะว่า FC เก่าเพิ่นรู้อยู่ค่ะ แต่ว่า FC ใหม่เพิ่นอาจจะยังบ่รู้ว่าประวัติเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ แต่ว่า เอามื้อนี้ยาวๆไปซะก่อนบ่เบิ่งประวัติเที่ยพ่อแม่พี่น้อง เลขลับนางฟ้า ขอโทษขออภัยมือก็ไปซุนส้นไม้ดีๆเลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 8 กับ 1 2 ตัว 4 หาง 82 85 12 15 เบิ้ลจะเป็น 88 11 3 ตัว 3 หาง 182 185 118 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 82 85 3 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 182 185 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มากะเดินดีอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นรู้กันดีเนาะ รู้กันดี มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เลยเนาะค่ะ แต่งวดที่ผ่านมาขอโทษขออภัยแฟนคลับแทนเพิ่นเนาะค่ะ หลุดค่ะหลุด เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 6 กับ 8 2 ตัว 4 หาง 62 64 82 84 เบิ้ลจะเป็น 66 88 3 ตัว 3 หาง 682 684 668 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 82 84 3 ตัวเน้นหางเดียว โอ้นะเน้น 2 หางขอโทษขออภัย เน้นไปที่ 682 684เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาและไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดารามาดามกับบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเนาะ โอ้ยเป็นคือเพิ่นว่าอีหลีเนาะมาดามเจ้า เข้าแล้วหลุดดอกของมาดามน่ะบ่กล้าตามดอกว่าซั่นแม่นอีหลีบ่แม่นหลุด2งวดแล้วบ่เจ้าดารามาดาม เจ้าหลุดจักงวดแล้วนี่เจ้า เจ้าคือเฮ็ด FC คักแท้ โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่อยากให้หลุดจักเม็ดเนาะค่ะเนาะหลุดไปได้จังใด2งวดเต็มๆหลังจากที่แตกมา3งวดติดพ่อแม่พี่น้อง งวดแรกก็เข้าไปตรงๆแล้วงวดที่2แตก3ตัวตรงงวดที่3เข้าบนล่าง2งวดติดแล้วมื้อนี้เป็นจังใดดารามาดามสิบ่ได้อันเอาไปอัน FC ถามว่ามาดามเจ้าคือใส่หลายอันแถแหวนว่าซั่นคันแม่นเอาไปแปลสภาพได้เอาไปแปลแล้วพ่อแม่พี่น้องแปลบ่ได้เอามาโซ่ซื่อๆ <laughs> มื้อนี้คันแม่นแปลสภาพได้เอาไปแปลแล้วนี่สิไปลาวพัฒนา <laughs> มาจังใดสิมีผู้ไปนำดารามาดามบ่มื้อนี้ เอาชอบก็จัดเด้อค่ะเด้อขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้าและหลุดเนาะค่ะเนาะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดาราคนสวยเนี่ยเนาะค่ะ จะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะบ่ว่าสิเป็น FC อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเอาดารามาดามให้มื้อนี้วิ่งบนล่างรูด6กับ8 2ตัว4หาง เป็นตะไปบ่มาดามว่าอยากไปอยู่ละแตก4ตัวเด้อมื้อนี้เด้อ26 28 56 58เบิ้ลจะเป็น66 88 3ตัว3หาง628 658 668 4ตัวมีหางหนึ่งพุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้เล่น4ตัวพุ่นเด้อเพิ่น6658พ่อแม่พี่น้องค่ะเป็นตะไปบ่ เป็นตะไปเป็นตะมาบ่เป็นตะมีเบิ้ลมีหาบบ่มื้อนี้2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่28 58 3ตัวเน้น2หาง628 658เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอ4ตัวเน้นหมดเลยมีหางเดียวเม็ดเดียวพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปเป็นของชอเชษชัยเป็นจังไดแฟนคลับชอเชษชัยต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้บ่แน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องอย่าละสายตาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ วันนี้วันใหม่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่มีอะไรที่แน่นอน ผู้ใดเป็นแฟนคลับรักเดียวใจเดียวนี่เหนียวแน่นห้ามละสายตาชอเชษชัยให้มารูด ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้8กับ0 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี82 83 02 03เบิ้ลก็จะเป็น88 00 3ตัว3หาง โอ้ยเสียงนกไล่กันแล้วพ่อแม่พี่น้องนกพิราบอยู่บนหลังคาเสียงดังขนาด อัน สว่างมาแล้วเพิ่นก็เล่นกันเสร็จแล้วทั้งเทิงเนาะ อ่ะ3ตัว3หาง802 803 880 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่02 03 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว803เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขเด่นประจำวันเป็นจังไดแฟนคลับเลขเด่นประจำวันยับมาเด้อแต่ว่าลงคลิปให้แล้วค่ะตัวนี้เนาะเลขเด่นประจำวันเน้นหลักหน่วยนี้ลงคลิปให้แล้วนะเข้าไปตามเป้าหมายพ่อแม่พี่น้องเน้นหลักหน่วยกับไปหลักหน่วยอยู่เด้อค่ะเด้อ เน้นหลักหน่วยก็ไปหลักหน่วย แล้วก็เด้งไปเป็นหลักร้อยทันทีเด้ที่มาดามว่านั่นล่ะ คันไปหลักร้อยปุ๊บเพิ่นสิไปหลักหน่วยทันที โอ้ไปอันน่ะคันมาหลักหน่วยล่างเนาะเพิ่นสิเด้งขึ้นเป็นหลักร้อยมื้อนี้จับตามองเด้อ จับตามองเอาไปใส่เป็นหลักร้อยพ่อแม่พี่น้องว่ามีตัวใดแน่ เลขเด่นประจำวันให้ วันนี้ เน้นหลักหน่วย3ตัวนี้จะมาให้เห็น1ตัวถึง2ตัวไหมต้องว่าจะได้บัดนี้ต้องมาให้เห็นผู้ได้เขียนไว้นี่ มาอีหลี มื้อนี้จะมาให้เห็นไหม1ตัวถึง3 2ตัวก็มี6มี7มี8เด้อค่ะหลักหน่วยเด้อค่ะเด้อ หลักหน่วยมี6มี7มี8ขันมาปุ๊บเด้งขึ้นไปเป็นหลักร้อยทันทีพ่อแม่พี่น้องอะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวัน แล้วมาเบิ่ง หลักสิบและหลักหน่วยที่ FC รอคอย ที่ FC รอคอยว่าสิเป็นตัวใดสิเข้าสิปังบ่สิมาบ่ สิมาตามที่เป้าหมายวางไว้บ่อ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ เลขเด่นประจำวัน ลาวพัฒนาเด่นหลักสิบ มี2มี5มี8เด่นหลักหน่วย มี6มี7มี8จับคู่ก็จะเป็น2 6 2 7 2 8 5 6 5 7 5 8 8 6 8 7 8 8เป็นจังไดคือบ่พ่อแม่พี่น้อง คือบ่จะมาคืองวดนี้บ่ บ่แน่แล้วก็บ่นอน อ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข่าและหลุดเนาะค่ะเนาะอย่าลืมว่าเน้นบนเน้นล่างกันบนเด้อค่ะเด้อ หลักหน่วยเนาะเน้นล่างนะคะเน้นล่างกันบน แล้วก็อย่าลืมเอาไปติด3ตัวเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นหลักร้อยนะคะแคปหน้าจอคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ